Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด จะมาพร้อมกับชิปอย่าง Snapdragon หกเจ็ดห้า หลังจากการเปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล M Series ไปนะครับคุณผู้ชม เปิดไปด้วยกันหลายรุ่นได้แก่ เอ็ม สามสิบเอ็ด เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และ เอ็ม สิบเอ็ด นะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ของซีรีส์นี้นะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด โดยรายชื่อของเจ้า เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นั้น ได้ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ที่ใช้ทดสอบสมาร์ทโฟนนะครับคุณผู้ชม โดยเว็บไซต์ที่ได้ปรากฏนั้นก็คือเว็บชื่อดังอย่าง Geekbench ซึ่งข้อมูลที่ได้เปิดเผยออกมานั้นทำให้เราเห็นคุณสมบัติของตัวเครื่องในบางส่วนนะครับคุณผู้ชม ส่วนที่เราเห็นก็ได้แก่ชิปเซตที่เป็น Qualcomm Snapdragon หกเจ็ดห้า พร้อมด้วยหน่วยความจำแรมที่มีขนาดสูงถึง แปด จิก และมาพร้อมกับ โอ เอส อย่าง Android เวอร์ชันสิบ และในการทดสอบของชิปเซตนะครับ ซึ่งเป็นแบบหลายแกนหรือว่าแบบ multi-core นั้น มีคะแนนไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน และการทดสอบ ซี พี ยู แบบแกนเดียว หรือว่า Single Core นั้น มีคะแนนอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับ และในเบื้องต้นคาดว่า Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นั้น จะมาในดีไซน์ใหม่ด้วยหน้าจอที่ไร้ขอบ และอาจจะมีการเจาะรูฝังกล้องที่ด้านหน้านะครับคุณผู้ชม หรือที่ทาง Samsung นั้นเรียกว่า Infinity O โดยหน้าจอนั้นจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า นิ้ว และมาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ที่เป็นเซ็นเซอร์จากทาง Samsung นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุแน่ชัดนะครับ ว่ากล้องหลังของทาง Samsung M ห้าสิบเอ็ด นั้นจะมาพร้อมกับกล้องหลังที่ สาม ตัวหรือว่า สี่ ตัว แต่โดยที่คาดการณ์กันแล้วนะครับ ในการเปิดตัวของมือถือรุ่นนี้ ก็จะเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น รูปี หรือว่าราคาโดยประมาณอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะครับคุณผู้ชม และแน่นอนว่าเมื่อมือถือ Samsung อย่าง Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นั้นเปิดตัวเมื่อไหร่ เราก็จะนำข่าวนั้นมานำเสนอให้แก่คุณผู้ชมในทันทีนะครับ